ทีนำตลอดเลย จริง โหดร้ายกับหนูมาก พี่โซจูสวัสดีครับ เปลี่ยนชุดเลย ฮัลลี่ฮัลลี่ thank you so much thank you พี่เว็บสวัสดีครับ อุ้ย หนูจะโดนอีกไหมเนี่ย I think โซจู สวัสดีค่ะ Oh my god เมื่อกี้แฮร์รี่ส่ง ไม่เจอกันนานเลย จริงครับพี่ UFO เป็นไงบ้างสบายดีไหม แฮร์รี่ thank you พี่อาร์มสวัสดีครับ ก็ดีครับ มันจะโดนอีกไหม มันจะโดนอีกไหมยัง พี่อยากเห็นไฟข้างหลังไหม มันจะน่าเปลี่ยนปะ มันเปิดไม่ได้อ่ะ พิมพ์มาได้ปะพิมพ์ชื่อมาได้ไหม อะไรนะ แรบบิท โอเค โอเค แฮร์รี่ โอเค พี่สวัสดีครับน่ารักขึ้นเป็นกองเลยจึงอะ ไหนดาพูโตอะได้ได้เดี๋ยวเปิดให้ พี่แซลมอนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ไปละไม่ไปต่อเลยพี่ อืม ดาวพลูโต พี่ซานอรี่สวัสดีครับ พี่แจ็คสวัสดีครับ
I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you.
พี่โยสวัสดีครับขอบคุณครับพี่โย
'Cause I know then you'll see we could be true, we could be true. I want you to see what I see in us. Something so real,
พี่บอยครับพี่บอยว่า
to see that this
เปิดแสงสีส้ม ดีไหมครับหรือว่าไม่ต้องหรือว่าปิด
that we both
พี่อ่านสวัสดีครับปิดหรือเปิดดี
ever know the love will ever grow without trying, without trying. And how will we ever see if we are meant to be?
ปิดเหรอเอา